โอเคก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ The Joker TV นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับ deck เก่าๆหนึ่ง deck นะครับจาก clan Link Joker เนาะพอดีผมนั่งรื้อของอยู่แล้วผมคิดว่าเอ้ย อยู่ๆก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาในหัวหนึ่งอย่างนะครับก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า deck เนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเอาไปเล่นขำๆสนุกๆก็ได้อยู่นะครับหรือจะเอาเล่นจริงจังก็พอหวังผลได้อยู่เนาะครับลิงเมสยานะครับเป็นเมสยาร่างแรกเลยนะของภาค V นะครับเมสยาร่างฮาร์โมนิกนะครับกับตัวที่ผมดูถูกดูแคลนมันเหลือเกินนะครับกับ Infinite Zero Dragon เนาะตอนนี้ผมเห็นแบบเอ้าไหนๆวะไหนๆมันก็ออกมาแล้วไหนๆก็ มาให้ได้เล่นและจัดเล่นหน่อยแล้วกันสำหรับ Infinite Zero Dragon นะครับก็สำหรับ list deck ในวันนี้จะเป็นอะไรยังไงแล้วก็วันนี้จะมีวิธีการเล่น combo ให้ดูด้วยเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับ list deck แล้วก็วิธีการ combo นะครับ มาก็อยู่กับ list deck นะครับอันนี้ก็เริ่มกันที่เกรด3กันก่อนเนาะอ่ะเกรด4ด้วยนี่ผมใส่เป็นตัวของ ตัวเกรด4ของ clan Link Joker ตัวนี้มานะครับทั้งหมด2ใบพอเนาะเพราะว่ามันจะเป็น bug เล็กๆใน deck นะครับแต่ว่าก็เป็นตัวที่เก่งเหมาะกับ deck นี้เหมือนกันแต่ก็แนะนำว่าใส่ไว้แค่สักใบ2ใบก็น่าจะโอเคแล้วแต่แนะนำว่า2ใบก็กำลังดีเนาะถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะ bug ใน deck นะครับอ่ะ ชึบแล้วก็จะมีตัวเกรด3นี่ Harmonic Messiah นะครับนี่ที่มี skill มาโจมตีเนี่ยเลือกการ์ดไม่เกิน1ใบนะครับจากกองคุณเนี่ยนำการ์ดใบนั้นลงช่อง rear ในสภาพล็อกนะครับแล้วก็สับกองแล้วก็มี auto ช่อง van turn ละครั้งนะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีเนี่ยถ้าใน soul ของเรามีเกรด3หรือสูงกว่านะครับด้วยการจ่าย1 counter blast ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ เลือกการ์ดที่ถูกล็อกอยู่ของใครก็ได้กี่ใบนะครับปลดล็อกจากนั้นเนี่ยถ้า เราจะได้จั่วการ์ดตามจำนวนการ์ดที่ปลดล็อกไปนะครับแล้วก็เลือก rear guard แถวหน้าของเรา2ใบเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15,000 เนาะ ก็เป็นตัวที่เก่งนะแต่ว่า skill ค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องขอเกรด3ใน soul นะครับดังนั้นมันมีวิธีที่ช่วยทำให้ deck นี้เกรด3ไวๆได้อยู่เนาะ อ่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็น นี่ Infinite Zero Dragon นะครับนี่ก็ skill ตามนี้เลยผมขอไม่ได้อ่านแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับนี่ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคนะได้ทั้งรุกได้ทั้งรับเลยนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Schwarzschild Dragon นะครับตัวนี้ใส่มาเพราะว่าเอาไว้ใช้กับตัวเกรด2ที่จะพูดในถัดไปเนาะ จะใช้ในตัวเกรด2แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยให้ deck เล่น combo ได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะนี่ก็คือเกรด deck นี้ใส่ทั้งหมดเกรด30ใบนะแล้วก็เกรด4อีก2ใบนะครับ ประมาณนี้ สำหรับเกรด2เนาะเกรด2นะครับผมก็แน่นอนว่าถ้าการที่จะทำให้เรามีเกรด3ใน soul ไวๆเนี่ยก็ต้องมีคนนี้แน่นอนนะครับกับ พ่อหนุ่มนี่ Gravity Corrupt Dragon นะครับที่มี auto ช่อง van กับ rear เนาะเมื่อ unit นี้โจมตี hit แวนการ์ดเนี่ยดู5ใบบนสุดของกองนะครับ ride หรือ call การ์ดเผ่า Cyber Dragon เกรด3จากในนั้นเนี่ยไม่เกิน1ใบนะครับลงบน circle ที่ unit นี้อยู่ในสภาพ rest เนาะแล้วก็สับกองนะครับ ก็คือมันเป็นตัวที่ช่วย jump ride จากเกรด2ไป3ได้ไวขึ้นนั่นแหละถ้าตีฮิตนะ ต่อไปก็เป็น คนนี้ นี่เป็นคนนี้นี่ กัตโทรานะครับมาช่วยในการเพิ่ม wave ให้กับ deck นี้ได้เนาะแล้วก็ช่วยสมมติว่ามีเกรด4อยู่บนมือเนี่ยก็สามารถใช้ skill ของตัวนี้เพื่อนำการ์ดเกรด4ลงช่อง rear ได้ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ตัวเด็ดเลยนะครับตัวนี้เนาะที่หลายๆคนอาจจะเห็นแล้วก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากับคนนี้ เบิร์สมังผู้โดดเด่นนะครับนี่ที่มี skill เนาะเมื่อ unit นี้ปลดล็อกนะครับ ทำการจ่าย1 counter blast เนาะแสดงการ์ด1ใบบนสุดของกองจากนั้นถ้าการ์ดที่แสดงเนี่ย แล้วก็เอาการ์ดที่แสดงขึ้นมือถ้าการ์ดที่แสดงเนี่ยเป็นเกรด3นะครับทิ้งการ์ดบนมือ2ใบเนาะเพื่อ stand แวนการ์ดของเราได้ นี่อันนี้แหละมันคือเหตุผลที่ทำให้ผมใส่เกรด3ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า เกรด3มันจะ ทำให้แวนการ์ดของเรา stand ได้แล้วถ้า combo กับตัว Harmonic Messiah ที่สามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยจากกองลงมาล็อกได้เลยอ่ะ ยังไงมันก็ได้เล่นมันก็ได้กด skill ได้ลุ้นได้อยู่นะครับประมาณนั้นเป็น deck ที่เน้นดวงนิดนึงนะ <laughs> แต่ถ้าติดก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะครับ แล้วก็ดูที่เกรด1นะครับเกรด1ก็มีคนนี้เลยก็คือตัว นี่ เปิด5หา3นะครับเปิด5หาเกรด3ของ clan ลิงโจ๊กเกอร์เนาะก็ใส่มาในการหาตัวของ Harmonic Messiah ขึ้นมือนะครับเพราะว่ายังไง deck นี้เนี่ยถึงจะเป็นการเล่นผสมระหว่าง Cyber Dragon กับ Star Vader อะไรเงี้ยมันก็คือ ยังไงแวนการ์ดตัวหลักของเราก็อยากเป็น Harmonic Messiah นะครับดังนั้นก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเปิดหา Messiah ได้ก็ใส่มา4ใบเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวนึงก็ตัวนี้เป็นตัวที่เคยใส่ในอดีตเนาะแต่ก็เอามากลับมาใส่อีกครั้งนะครับก็คือคนนี้ นี่เบลโรเทอร์นะครับไอเบลโรเทอร์ถูกแล้ว เมื่อมีการ์ดถูกล็อกนะครับนะเมื่อมีการ์ด ถูกล็อกเข้าสนามแล้วเมื่อการ์ดของเราถูกล็อกเนี่ย unit นี้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 5,000 นะครับเป็นตัวที่ทำให้ boost ได้ค่อนข้างแรงนะเป็นตัวที่เอามาต่อ boost นะครับให้ทั้งหลัง van แล้วก็หลัง rear guard ได้เลยเนาะ แล้วต่อไปก็เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยคืน cost ของ deck ได้นะครับก็คือคนนี้เลยกับคาสเตรอนวิงนะครับที่มี skill เนาะ active นะครับช่อง rear ถ้าบนแวนการ์ดของเราหรือบน rear guard เนี่ยมี Harmonic Messiah หรือถ้าเรามีการ์ดที่ถูกล็อกอยู่เนี่ยด้วยการจ่าย soul blast 1นะครับล็อก unit นี้เนาะทำการ counter charge 1ก็คือเป็นตัวช่วยคืน cost ของส่วน counter blast เนาะเพราะว่า deck นี้เนี่ยจริงๆก็ค่อนข้างใช้ counter blast ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็เป็นตัวที่ช่วยให้ counter blast เนี่ยหงายขึ้นช่วยคืน cost แล้วก็ยังช่วยให้ skill ของเมสยาได้จั่วเพิ่มขึ้นอีกอะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับเกรดหนึ่งก็มีแค่10ใบนี้เลยนะมันอาจจะยากตรงที่เกรดหนึ่งมันมีน้อยนะครับดังนั้นก็พยายามอย่าตกเกรดหนึ่งกันเนาะ <laughs> มันก็พูดยากนะอย่าตกเกรดหนึ่งนะมันจะตกมันก็ตกแหละ ส่วน trigger ก็แน่นอนครับว่าเราจะใส่เป็น heal อย่างอื่นไม่ได้ก็คือเราต้องการ heal เกรด3นะครับ <laughs> ใส่มาทำไมก็เพราะว่ามันเป็นเกรด3นะครับ deck นี้เน้นเกรด3เลยเนาะดังนั้นเราก็ต้องเอาเกรด3มาเพิ่มให้ deck ได้เท่ากับว่าตอนนี้ใน deck เราจะมีเกรด3ทั้งหมด14ใบนะครับเวลาเปิดตัวเกรด2ไอ้ตัวนั้นน่ะจะทำให้มีโอกาสในการเปิดเจอค่อนข้างมากขึ้นนั่นเองนะครับ trigger ก็ปกติทั่วไปเลยครับคี8ใบ Draw PG 4ใบแล้วก็ตัวเริ่มอะไรก็ได้ของภาค V เนาะผมก็ใช้เป็นของเมสยาแล้วกันมันหยิบง่ายดีนะครับอ่ะ ช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของวิธีการ combo หรือวิธีเล่นแบบคร่าวๆนะครับก็เป็นที่เอาจริงก็ค่อนข้างเล่นสนุกอยู่นะค่อนข้างจะ combo ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็น deck เก่าๆนะมันก็อาจจะทำอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากแต่ว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างจะสนุกตรงที่เราได้ลุ้นนะครับเวลาเราใช้ skill ของตัวเกรด2ที่ผมว่าไปมันได้ลุ้นดีได้ลุ้นดีนะครับอ่ะมานี้จะไปดูวิธีการเล่นของ deck นี้กันเลยดีกว่า โอเคมาก็ถึงกับวิธี แนะนำ combo แล้วกันแนะนำวิธีเล่นหรือวิธีแนะนำ combo ของ deck นะครับอ่ะอันนี้สมมติว่าอยู่เกรดหนึ่งก่อนแล้วเราเริ่มก่อนเนาะแล้วเราโดนคีไปนะครับแบบจำลองสถานการณ์ได้ค่อนข้างสุดแนวแล้วเกินเข้า turn ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบปึ๊บ ride ไอ้ตัวนี้เลยตัวเด็ดของเรานะครับจากนั้นก็หาอะไรไปต่อ boost หน่อยเพิ่มโอกาสตีฮิตเข้าไปนะครับไม่ประมาณนี้ ชึบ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 จริงๆจังหวะนี้เราจะลงเป็นกัตโทล่าไว้แล้วก็ลงตัวเกรดสี่มาก็ได้เพื่อเพิ่มโอกาสฮิตได้อีกมากขึ้นนะครับ เอางั้นไหมก็แล้วแต่เราเนาะเลือกเอานะครับผมอาจจะยังไม่ลงก็ได้หรือลงไปเลย ช่างมาแล้วกัน <laughs> แค่นี้แล้วกันเนาะตีครับผม 18,000 hit มี skill นะปล่อยเปล่าสมมติว่าเขาปล่อยนะครับ drive check มีอะไรเนาะชึบจากนั้น skill ครับตีฮิตเปิด5 1 2 3 4 5โอ้เจอเกรด3 1ใบนะครับซึ่งเกรด3ใบนี้ก็คือ Infinite Zero Dragon นั่นเองซึ่ง Infinite Zero Dragon เป็นเผ่า Cyber Dragon ด้วยนะครับดังนั้นก็เอามา ride ทับไปเลยนะครับ เนื่องจากการ ride ทับเกรดเนื่องจากมีการ ride เกรด3ขึ้นนะครับแล้วก็เกรด3ใบนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีสัญลักษณ์ gift เนาะก็เราก็จะได้ Imaginary Gift ด้วยนะครับImaginary Gift ของชวัตชิวไม่ใช่ของ Infinite Zero Dragon ก็เป็น Force นะครับตอนนี้เราก็เลือกเอานะว่าเราจะเลือกเป็น Force 1หรือ Force 2นะครับForce 1หรือ Force 2แนะนำว่า deck นี้เนี่ยเล่น Force 2ไปเลยก็ได้เพราะว่ามันมี skill ของเมสยามัน bug นิดนึงก็คือเวลามัน unlock อ่ะมันเป็นการ unlock ตอนจบการต่อสู้ของตัวเองเนาะ ดังนั้นเวลาเราเช็ค trigger อะไรเงี้ยไอ้พวก trigger ดังนั้นอ่ะจะส่งผลกับพวก rear guard ที่อยู่ในแถวหน้าไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยแนะนำว่าเป็น Force 2ไปเลยก็ได้หรือว่าถ้าใครแบบกลัวตีไม่เข้าก็เป็น Force 1ก็ได้เนาะอันนี้แล้วแต่เราแล้วแต่สไตล์คนเล่นเนาะผมก็เป็น Force 2แล้วกัน ฟึบ Force 2ครับผมถ้ากับว่าตอนนี้คู่แข่งจะยืนเกรด1อยู่แต่ว่าผมก็จำเป็นเกรด3เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ คู่แข่งตีมาเขาอาจจะไม่ได้ boost เลยอาจจะตีไม่เข้าก็จบ turn ไปอะไรเงี้ยเราก็ stand and draw ครับผมนี่ ฮึบจากนั้นเราก็ ride เป็น Harmonic Messiah ไปเลยนี่ Force 2นะครับเราเลือก gift อันไหนไปแล้วเราก็ต้องเลือกเป็น gift นั้นตลอดทั้งเกมเลยนะ ชึบนี่ Force 2ไปเลยนะครับเป็นลายอุลตร้าแมนเบรซ่าด้วยนี่ ชึบอ่ะแล้วก็ skill ของตัวไอ้ Infinite Zero Dragon อ่ะคือมันเมื่อถูก ride ทับหรือเมื่อมันลงช่องแวนการ์ดอ่ะมันจะสามารถ1 counter blast เพื่อทิ้งการ์ดมือ1ใบนะครับจากนั้นเนี่ย <coughs> จะล็อก rear guard คู่แข่งได้1ใบเนาะแต่ว่าถ้าเรามี damage zone 4ใบจะล็อกได้1ใบในแถวหน้าแล้วก็1ใบในแถวหลังนะครับ ประมาณนั้นเนาะซึ่งจริงๆถ้าเราเริ่มก่อนอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยลง rear guard มากันหรอกเพราะว่ามันจะเก็บ rear guard ไว้เพราะว่าถ้าลงมาก่อนจะโดนไอตัว Infinite Zero Dragon ล็อกได้นะครับก็เป็นการขู่ไกลๆแหละอ้าวถ้านายแห่เราอ่ะนายโดน Infinite Zero ล็อกนะอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นการ บัฟอีกฝ่ายนั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ ride ลงมาเลยชืบ ไหนดูมือของเราซิโอ้มือเราก็ไม่แย่นะเรามี2 counter blast เหรอเราต้องดู counter blast ดีๆนะครับ โอเคงั้นผมเล่นสัก4 wave แล้วกันเนาะ turn นี้หรือจะเล่น5 wave จริงๆเล่น5 wave ได้แต่ว่าเราจะ เอานะลองโชว์ท่าเลยแล้วกันเนาะเนี่ยลงคนนี้มา1คนนะครับ ลงกัตโทล่าไหมไม่ลงแล้วกันกัตโทล่า ลงเป็น ชึบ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  ปึ๊บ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  มันจะเล่นยากนิดนึงแหละสำหรับ deck นี้เนาะเพราะว่ามันต้องดูการ์ดบนมืออะไรด้วยชึบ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  จริงๆ turn นี้เราจะฟาร์มของไปก่อนก็ได้เนาะแล้วค่อยจะ จัดเต็มตอน turn หน้าก็ได้งั้น turn นี้ผมฟาร์มของไปก่อนแล้วกันกัตโทล่า คนนี้อยู่ตรงนี้ไปแหละอยู่ตรงนี้ไปคนนี้ แล้วก็คนนี้อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ ตีแค่นี้แล้วกันเนาะก็1 2 3 4ประมาณนั้นนะครับ Battle Phase เนาะ นี่คนนี้ตีเลย 10,000 ครับผมตี vanguard นะ เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตี vanguard 1 counter blast นะครับเอาการ์ดบนมือ1ใบมาล็อกนี่ผมก็เอามาล็อกเอาตัวเกรด4บนมือเลยมาล็อกนะครับจากนั้นจะได้จั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ skill คนนี้มีการ์ดถูกล็อกนะครับนี่ตัวเองบวก 5,000แล้วก็ตัว2ตัวนี้มีการ์ดคว่ำอยู่นะครับมันจะบวกตัวละ 5,000นะ แล้วก็แวนการ์ดโจมตีครับผม skill เอาการ์ด1ใบไม่เกิน1ใบจากกองเนี่ยลงช่อง rear ในสภาพล็อกโอ้ยผมก็เอาตัวเกรด4ลงมาเลยชืบในสภาพล็อกนะ ประมาณนี้ชืบแล้วก็สับกอง ชึบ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  จากนั้นไอ้ตัวเกรด1ตรงนี้ครับก็จะบวกอีก 5,000 นี่เพราะว่ามีการล็อกลงสนามเนาะ แล้วก็ twin drive ครับผม ปึ๊บ ปึ๊บไม่มีอะไรเนาะจากนั้น skill ของเมสยาครับผมเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีนะครับ แล้วก็ถ้าใน soul ของเราเนี่ยมีการ์ดเกรด3อยู่ก็มีเรียบร้อยแล้วเนาะก็1 counter blast ครับผมนี่1 counter blast ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบทิ้งใครดี ผมทิ้งเป็น ไอ้หนุ่มนี่แล้วกันทิ้งไปเลยก็ได้ทิ้งไปเลยก็ได้ จากนั้นครับผม unlock การ์ดกี่ใบก็ได้ของเราแล้วก็ของคู่แข่งนะครับเรื่อง unlock กี่ใบก็ได้เนาะผม unlock แค่2ใบนี้แล้วกันจากนั้นเราจะได้จั่วการ์ดตามที่ unlock เราก็จะจั่ว2 1 2จากนั้นก็ unit แถวหน้านะครับที่เป็น rear guard ก็จะบวกตัวละ 15,000 ของ2คนนี้ไม่มีการ์ดคว่ำและก็บวกหาพลังหายไปประมาณนี้นี่ เราก็จะตีแค่4 wave พอนะครับแต่เป็น4 wave ที่ถ้าโดนตอนเกรด2คือชิบหายนะครับ <laughs> แรงมากนะ คนนี้ตีครับนี่คนนี้ตีก็พลังโจมตีจะอยู่ที่ 38,000 บวกอีก 15,000 ก็เป็น 53,000 53,000 เนาะ นี่53,000ครับผม2 cri ตีเสร็จครับผมล็อกตัวเองชี้1คนบวก10,000นะครับผมก็ให้ตัวเกรด4ข้างๆนี้ไปเลยบวก10,000ประมาณนี้แล้วคนนี้ครับเห็นล็อกอีกบวกอีก5,000นี่ แล้วก็คนนี้ตีชึบคนนี้ก็ตีไปพลังโจมตีจะอยู่ที่ 38,000 บวกอีก 40,000 เป็น 78,000 78,000 2 critical นะครับโอ้โห แรงมากโคตรแรงเลยนะครับแรงสุดๆเนื่องจากตัว base พลังของตัวเกรด4มันอยู่ที่ 30,000นะครับดังนั้นก็เลยแบบโอ้โหแรงมากคือโดนตอนเกรด2นี่มีโอกาสแพ้ได้เลยนะครับคู่แข่งอ่ะโอ้โหจุกมากๆตีเสร็จก็โยนพลังให้1คนบวก10,000นะครับก็โยนให้ van ก็ได้10,000แล้วก็คนนี้ก็บวกอีก5,000แล้วก็ตัวนี้พลังหายไปนะครับแล้วก็จบ turn ไปเนาะนี่ unlock นะครับ ประมาณนี้ก็ turn คู่แข่งเขาจะตี rear guard ของเราไหมก็แล้วแต่เรานะก็แล้วแต่เขานะครับส่วนใหญ่เขาจะตี van เพราะว่า rear guard เราพลังโจมตีตั้ง30,000เลยนะเขาตี van สมมติว่าเขาตี van เราก็ปล่อยครับผมเอื้อ เอื้อไม่มีอะไรนะเข้า turn เรา stand and draw คือ เรามีเมสยาหนึ่งตัวก็ ride เลยนะครับ Harmonic Messiah แล้วก็ force 2ให้ที่แวนการ์ดไปเลย force 2คือจะวางกี่ใบก็ช่างนะเนี่ยมีหลาย ๆ ใบก็ช่างนะครับ แต่ว่ายังไงตัวที่อยู่บน circle ที่มี force 2ก็จะมีแค่2 cri เหมือนเดิมนะ เพราะว่ามันปรับ critical พื้นฐานของการ์ดเป็น2เนาะไม่ได้เป็นการเพิ่ม critical นะครับ อ่ะประมาณนี้ ดูการ์ดมือของเราใน turn นี้สิ ไม่ได้ดีมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะครับ อ่ะผมก็ลงคนนี้ไปแล้วกันชึบ ก็ทำการ soul blast หนึ่งครับผม van เป็นเมสยาเนาะ soul blast หนึ่งล็อกตัวเองนะครับหงายหนึ่ง damage นี่ประมาณนี้จะช่วยในการเพิ่มการ์ดที่จั่วได้จาก skill ด้วยเนาะ ชึบชึบชึบอ่ะเล่นแค่นี้แล้วกันเนาะ ก็ Battle Phase ครับผมอ่ะคนนี้บวก5,000แล้ว Battle Phase ก็เอา คนนี้ตีก่อนแล้วกันนี่คนนี้ตีพลังโจมตี30,000ครับผมตีเสร็จล็อก ที่คนหนึ่งบวก10,000ผมให้แวนการ์ดเลยนี่เราอยากจะกาชาแล้วเราอยากจะลุ้นดวงแล้วดูที่ว่าดวงเราจะดีไหม คนนี้ตีต่อไอ้คนนี้บวก5,000ด้วยบวก5,000แล้วก็เห็นล็อกตัวนี้ไปด้วยบวกอีก5,000บวกไป10,000แล้ว คนนี้ตีอีก30,000ครับผมล็อกนี่ผมโยนพลังให้แวนการ์ดอย่างเดียวเลยอีก10,000เป็นโยนเป็น20,000แล้วพลังโจมตีแวนการ์ดบวกไป20,000แล้ว ปุ๊บจากนั้นก็แวนการ์ดโจมตีครับผมชึบ skill เอาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกผมเอาเกียร์2ตัวลุ้นโชคของเราเลยนี่ปุ๊บปั๊บรักโชคนะครับปุ๊บปั๊บรักโชคของเราเนาะนี่ ลงเลยในสภาพล็อกนะนี่ชึบคนนี้บวก5,000อ้าวนี่เอาบวก5,000จากคนนี้ด้วยโอ้โหลืมแล้วเลยนี่โอ้โหบวกไป20,000แล้ว ชึบ ปั๊บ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 สับ deck ครับสับ deck ให้ละเอียดนะจะได้แบบมีโอกาสเกรด3ออกมานะครับ ซึบเอ พลังโจมตีเมสยาก็33,000ครับผมแต่ว่ามี2 critical นะจาก skill ของ force 2นะครับก็ twin drive เลยปึ๊บ draw trigger ผมฝากความหวังไว้กับพลังนี้กับตัว <laughs> แวนการ์ดเลยก็ให้พลัง van มาเลยจัวหนึ่ง second check draw trigger แล้วพลังอัด van เลยจัวหนึ่ง van บวกอีก10,000ไอ้โอ้โหเอาหนักๆเลยนี่ van ตี50,000กว่าแล้ว แล้วก็ skill ครับผม1 counter blast นี่ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบผมก็ทิ้งเป็นชวาชิลไปแล้วกันปึ๊บ unlock กี่ใบก็ได้ผมก็ unlock นี่ unlock ทุกตัวเลยของเรานะ ปึ๊บ จากนั้นเราจะจั่วตามจำนวนที่ unlock ไปนะครับก็จั่ว4ใบก็1 2 3 4จากนั้นก็ rear guard 2ใบแถวหน้าบวกตัวละ15,000 15,000 15,000นะครับนี่ประมาณนี้ แล้วก็ skill คนนี้1 counter blast ครับผมเมื่อมัน unlock นะ1 counter blast แสดงใบผสมของ deck ป้าบเอ้าเกรด3บันเทิงละทีนี้ขึ้นมือครับผมจากนั้นทิ้งการ์ดบนมือไม่เกินไอ้ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบผมก็ทิ้งตัวเมสยาไปเลยก็ได้นะเพราะว่า force two เราก็ครบหมดแล้วนะครับมี3ใบก็พอแล้วทิ้งไป2ใบนะครับ stand แวนการ์ด สวัสดีจ้าฉันลุกมาตีอีกรอบแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ แต่เสียดายตรงที่ skill ของเมสยาที่เป็น skill unlock อ่ะมันคือได้ใช้ได้แค่ turn ละ1ครั้งนะครับ ดังนั้นก็รอบนี้เราก็เอาแวนการ์ดเปิดไปก่อนเลยเนาะนี่ 50,000 ครับ 53,000 2 critical นี่เป็นไงสมแล้วที่เราเอาผล trigger ทั้งหมดให้แวนการ์ดไปนะครับ twin drive cri เช็ค cri อีกอ่ะพลังให้เพื่อนแล้วกัน นี่ให้คนนี้ไป10,000ให้10,000เฮ้ยจริงๆ skill ของเมสยามันไอ้นี่ได้นะนี่ผมลืมบอกตอนมันตีไอ้ skill บนที่เอาการ์ดจากกอง1ใบขึ้นมือไอ้1ใบลงช่อง rear สามารถใช้ skill ต่อได้นะครับ ผมขอใช้แล้วละกันใช้ใครดีใช้คนนี้ละกันนี่ลงช่องนี้นี่ ในสภาพล็อกไปปึ๊บ คนนี้บวก5,000นะครับโอ้พลังล้นแล้วนะครับคนนี้บวก5,000นี่เป็นการช่วยปัดพลังได้อีกนิดหน่อยเนาะนี่ ชืบสับใหม่สับใหม่แล้วก็ค่อย life check นะเมื่อกี้แอบลืมทำ skill ไปนะครับตอนเล่นจริงก็ถามคู่แข่งก่อนนะ ก็ first check second check คีพลังก็เลือกเอานะครับจะให้คีพลังฝั่งไหนผมก็ให้ฝั่งนี้แล้วกันนี่คีพลังฝั่งนี้นะครับผม จากนั้นก็คนนี้โจมตีต่อเลยคนนี้พลังโจมตี 37,000 บวกอีก 10,000 เป็น 47,000 47,000 บวกอีก 15,000 เป็น นับเลขแป๊บ 62,000 62,000นะครับผม62,000ตีเสร็จก็ล็อก แล้วชี้คนหนึ่งบวกหมื่นผมก็ให้คนนี้บวกหมื่นไปเลยนี่บวกหมื่นแล้วก็คนนี้บวกอีก5,000ครับผมเพราะให้เห็นการล็อกอยู่เนาะนี่ โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้20,000กับอีก5,000ใช่ไหม ชึบ ก็คนนี้หลักๆจะตีอยู่ที่ 38,000 38,000 38,000แล้วเอาแท่งพวกนี้มานับรวมกันที่ 38,000 38,000บวกอีก30,000 68,000บวกอีก3บวกอีก20,000 88,000 2 critical <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น deck ที่ค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะพูดตรงๆคือค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่ว่าใช้การ์ดบนมือค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ตัว key หลักของ deck จริงๆคือตัวนี้ นะครับคือถ้ามันต้องตีฮิตแล้วอย่างน้อยคือเราต้องเปิดได้ Cyber Dragon มา ride อ่ะไม่ว่าจะเป็นไม่จำเป็นต้องเป็น Infinite Zero Dragon ก็ได้นะจะเป็นตัวของ Schwarzschild Dragon ก็ได้นะครับเพราะว่าตัว Schwarzschild Dragon อ่ะผมใส่มาเพราะว่ามันเป็น Cyber Dragon นั่นแหละเอามาใช้ในการ ride ก่อน แล้วก็ได้ gift ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนี้แล้วก็หลักๆเลยคือเราต้องยืนแวนการ์ดตัวหลักเป็นตัวเมสยาให้ได้นะครับ ไม่งั้นเราจะเล่นยากเลยทันที deck นี้จะเล่นค่อนข้างยากเลยถ้าเรายืนเป็นเมสยาไม่ได้นั่นเองเนาะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปในวันนี้นะครับสำหรับ deck ที่ผมเพิ่ง คลิปสดๆร้อนๆมาเมื่อกี้เลยนะสำหรับไอตัวเกรด2หลายๆคนอาจจะเอ้ยมันก็เป็น combo เก่านี่ทำไมถึงเอามาเพิ่งเอามาเล่นอะไรเงี้ย อ๋อพอดีผมตอนนั้นผมไม่ค่อยอยากเล่นมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเห็นแล้วพอมีเกรดพอนั่งดูเกรด3ใน deck แล้วแบบเอ้ยเกรด3มันก็เยอะอยู่นะหรือว่าเราจะทำ list แบบนี้ได้วะอะไรเงี้ยก็เลยลองคิด list ออกมานะครับแล้วก็เอามา นำเสนอให้คุณผู้ชมดูแล้วกันเนาะ สำหรับ list deck เรียก deck อะไรดีขาวดำรวมพลังแล้วกัน <laughs> ขาวดำรวมพลังนะครับไอตัวดำก็เป็นตัวเชิงรับเนาะส่วนขาวก็เป็นตัวเชิงรุกนะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะโอเค ก็มีความเห็นยังไงกับ deck นี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยเนาะไม่ต้องเกี่ยวกับ deck นี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นถามอย่างอื่นก็ถ้าผมพอจะตอบได้เดี๋ยวผมตอบให้นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ โอเคก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเราได้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกับ deck กับคลิปนี้หรือว่า deck แนวนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเคยเลยนะครับโอเคแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะ สวัสดีจ้าบ๊ายบายไปแล้ว deck กาวเนี่ยมันได้ใจจริงๆ